สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาเพาะเมล็ดบอนสีกันนะครับ วันนี้พวกเราก็จะมาใช้ดินพิษมอส เพาะเมล็ดบอนสีกันนะครับ ขั้นแรกเลยเทดินพิษมอสลงไปแล้วก็ เอา มือไป บดให้ละเอียดนะครับ แล้วก็บดไอ้เกลี่ยให้เต็มถาด แล้วก็ เทน้ำลงไปให้ชุ่ม อันนี้ต้นน้ำสปอยก่อนนะครับ นี่ไงจังหวะน้ำมาแล้ว ตอนนี้พวกเราก็จะ เทน้ำให้ชุ่มแล้วก็เกลี่ยให้ดินมันเข้ากันนะครับ แล้วพวกเราก็จะมา
ทีนี้เราก็จะมาใส่เม็ดลูกไม้เข้าไปนะคะ
เทเมล็ดบอนสีกันนะครับ
เอาลงให้ห่างกัน มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ พอโตขึ้นมา บอนสีเราจะได้รากไม่พันกันค่ะ เวลาแยก หมดเรียบร้อยค่ะ เนี่ยนะคะ อันไหนที่มันใกล้กันเราก็เขี่ยออกนิดนึง เวลามัน เวลาต้นบอนสีของเรางอกออกมาต้นมันจะได้อยู่ห่างๆกัน แล้วก็ ไม่พันกันค่ะ รากจะได้ไม่พันกัน ง่ายต่อการแบ่งการแยกออกมาเป็นต้นๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่คือ วิธีการเพาะบอนสีนะคะ ต่อไปก็เอาถุงพลาสติก มาคลุมปิด ข้างบนปิดฝาข้างบนไว้นะคะ เดี๋ยวตามชมค่ะ นี่เลยค่ะ พอปลูกเสร็จนะคะ ก็เอาถุงพลาสติกมาคลุม กระถางไว้นะคะ แล้วก็ไปเก็บไว้ในที่ร่ม นะคะ อีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะงอกหรือไม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ